อุ้ย ปรับภาษาก่อน มีอะไรบ้างเอ่ยกรุ๊ปเอ่อ ช่างมันเลยแล้วกันตอนนี้ อ่ะ ดูเหมือน ดูเหมือนเกมจะค้างนะ ยังไม่ได้เล่นเลยพี่ อ่า โอเค มันค้างครับทุกคน เฮ้อ โอ้ย โอ้โห เกือบกดอัดไม่ทันเลยฮะ
Fulton County as unprecedented wildfires blaze.
มีเหตุการณ์ไฟไหม้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย กระติกกระตอก หรือ ไอ จี วะ
Increase in armed conflicts in refugee camps
อือหืออือหือ
Meet the ExoRig, our initiative to protect humanity from climate change.
เอ็กโซ โอ้ปกป้องมนุษยชาติจากการเปลี่ยนแปลงไปของสภาพอากาศ
And we fool ourselves if we think we can fool nature.
อ่า เราหลอกตัวเองถ้าเกิดเราจะหลอกสภาพอากาศ โอ้
We broke the world.
พวกเราทำโลกแตก
Step by step, disaster by disaster.
ทีละขั้นทีละขั้น โอ้โห
Rebirth promised their towers would save us. The world rallied behind them.
โอ้
Technological advancements were made in record time.
what คืออะไรอ่ะอุ้ย อุ้ย โอ้ my god
Rebirth became our saviors, and we became their guardians.
เราเป็นผู้ปกป้อง Rebirth เหรอ
But Rebirth was a lie.
แต่ Rebirth คือคำโกหก อ้าว เฉยเลย Rebirth โกหกยังไงอะ
The exo-rigs used to defend humanity were turned against us.
Exoraid ที่ใช้เพื่อปกป้องมนุษยชาติดันมาโจมตีเราซะเอง
Guardians became oppressors.
Guardian เริ่มกลายเป็นคุก อ้าว เริ่มมีการอยากปลดแอกอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย เฮ้ยแต่เขาไม่สวนอะไรเลยนะเขามาแค่ป้องกันอย่างเดียวป่ะเนี่ย เพราะผมพูดผิดแล้วว่ะ เฮ้ยแกน้ำตาไม่มีอะไร
Pushed to the brink. We rose up, but it was a fight nobody could win.
แต่ไม่ใช่การต่อสู้ที่ใครก็ไม่ชนะได้
Rebirth weaponized the towers, decimating mankind.
อุ้ย พวกมันปิด
Then they vanished,
เสา
and the towers went dark.
เออ แล้วก็เสาก็ถูกปิดนะคือไอ้เสาเสาเมื่อกี้แน่เลย เสา ทำให้สภาพอากาศ
That was then, before the collapse.
ดังนั้นก่อนที่จะเกิดความจิบใจ
Now we roam the storm-plagued wasteland trying to stay alive.
ตอนนี้พวกเราก็แค่ดิ้นรนพยายามเอาชีวิตรอดนะครับ
Reborn,
อุ้ย
if you're reading me,
รีบอร์นถ้าได้ยิน
they're back.
พวกมันกลับมาแล้ว
Let's finish the fight.
มาจบการต่อสู้นี้กัน เฮ้ย คืออะไรกัน โอ้โห แล้วปฐมบทมาขนาดนี้ สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ในเกม Exoborne นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผมมีโอกาสได้เป็นอ่า playtester นะครับ ก็ขอมาสักพักแล้ว แต่ว่าได้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ สนใจเป็นอย่างมาก และผมจะทำยังไง ผมอยากผมอยากแบบ character creation นะครับ โอ้เลือกตัวละครได้ครับ type หนึ่ง type สองน่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ เลยผู้ชายไม่มีเสียงอะไรเลยเหรอ ประมาณนี้แล้วกันนะ Let's go ครับ เข้าไปเลย คุณคือ Reborn Exoborne Tutorial นะครับอ่าเป็น tutorial สอนสอนเราเล่น Exoborne เกมนี้เหมือนเป็นเกม ผมไม่รู้เลยผมเห็น trailer มันเท่มากแล้วผมก็แบบขอ playtester มาเล่นเลยสนใจมากเลยนะ เกมมันดูแบบเท่อะมันดูเท่มาก โอ้ย อะไรวะกูทำอะไรลงไปเนี่ย What
Hello?
สวัสดี
Can you hear me?
ได้ยินไหม
Damn it.
อ๋อเป็น
If you can hear me,
ถ้าได้ยินแล้วก็
move those exolegs.
ขยับ Exo เล็กกันมา What เกิดอะไรขึ้นเราเราหล่นมาเหรอทำไมภาพเกมมันเหมือนอาร์คอาร์คเหมือนอาร์คเดี๋ยวผมลองปรับนิดนึงนะโอเค frame gen แล้วน่าจะลื่นขึ้นนะ อ่าโอเคลื่นแล้วครับเดี๋ยวคอมผมก็จะวืด <laughs> คอมผมมันก็จะวืดวืดนะคุณนะ โอเค What อ้าวป่าอ้าว
You're alive!
มีชีวิต นี่
Oh, but keep it moving, Reborn.
โอเครีบมาเลยรีบอล
That dropship must be spitting fire.
โอเคตอนนั้นมันต้องโคตรไฟลุกโชน คือผมบั๊กหรืออะไรวะทำไมมันไม่มี
Rebirth Network has detected your intrusion and is attempting to locate you.
โอเค Rebirth Network เจอตำแหน่งเรานะครับ
Hostile trace activated.
เอาแล้วมึง
Position will be compromised in twenty minutes.
ทำไงครับเนี่ย เส้นทางของ Rebirth โอเค
Damn it! Rebirth is attempting to locate you with the trace. Yes! Okay, look for a large dome.
ตามหาโดรนอัน ใหญ่
There's gotta be some tech there.
แต่มีอุปกรณ์ตัวนั้นอยู่ โอเค แต่ แต่มันไปไม่ได้อะมันตรงนี้น่าจะไปไม่ได้ โอ้ย อ๋อ คือผมผมโหลดมันยังไม่เสร็จว่างั้นเถอะ อะไรกันเนี่ย โอเคครับ โหยากค่อยๆมา ผมว่าเกมนี้กราฟิกมันอาจจะสวยแหละแต่ผมแค่ยังโหลดไม่เสร็จนะผมว่า หรือไม่ก็มันไม่โหลดให้ โอเค ตามหาอาวุธครับงั้นเนี่ยเริ่มโหลดเสร็จแล้วมั้ง ตัวนี้ก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ไปครับ อะไร looting ครับผม การ loot ของ F เพื่อเปิด โอ้โห มาอย่างนี้เลยนะ
Gotta get you across that ravine.
ทำไมแนวเกมมันจะเป็นแนวแบบ
Your exo-rig has a glider, right?
Exotic มี glider อยู่นะ
Maybe just don't look down.
ก็ลองมองไปดู โอเคครับ ดูเป็นเกมแนวยิงปืนอย่างนี้ใช่ไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวผมว่าน่าจะต้องวิ่งชาร์จแล้วก็โดดแบบเกนชินป่ะ ต้องเป็นงั้นแน่เลย ผมลองดิฮึบ นั่นไง นั่นไงล่ะ มันต้องได้ดิ Dead End แต่ไม่ใช่สำหรับเรา สไลด์ไปเลย มันค้างๆ อะ
This place was called Payne Arsenal.
ที่ นี่ถูกเรียกว่า
Tar himself used to bunk here.
Payne Arsenal
Then there was a big fight amongst the Reborn.
มันกดแบบต้องกดแบบนี้ด้วย นะคลิกซ้ายเข้าไป
Lots of folks died.
โอเค ไปครับน่าจะต้องอันนี้น่าจะ อ่า นี่กด V โอเค โหศพศพเกลื่อนนะ แล้วในศพมีแต่กระสุนด้วย คือมึงตั้งใจมาอย่างชัดเจนมากว่ากูต้องยิงอ่ะ
More Bodkin. Think they can just move in. Take them out before they take you out.
ได้เลย
And I don't mean on a date.
ไอ้ไอ้ เรียบร้อย Headshot ยิงแล้วกระตุกเลยนะ อ๋อ Rig Power รับพลังมาแล้วครับ
Oh, I'm picking up data nodes in the area. Grapple your way upwards.
อ่า อย่างนี้ใช่ไหม ว้าวเท่ แต่เราเป็น beta เราเป็น beta tester ครับ ก็อาจจะเจอ bug อะไรบ้างได้ก็ไม่แปลก จะเป็นจะเป็นแบบเกมมันจะเป็นอันนี้อยู่เลยระหว่างพัฒนา อันนี้ผมจะเอาปืนใส่ ยังไงวะ เหมือนปืน เหมือนปืนนี่จะดีกว่าครับ ดูจากสีเขียวแป๊บนึงนะ คือช่องเรา ช่องเราก็ไม่ได้เล็กทำไมมันถึง อ้าว อ๋อ drop ไม่ได้ด้วย โอเค หรือ drop ไปแล้วก็ไม่รู้
The triangle thingies are the data nodes.
เนี่ยเหรอ
Hack 'em for clearance fragments.
อ่า
Get enough fragments and they compile into clearance levels. Clearance levels grant you access to rebirth doors and chests.
อ่าฮะ ก็คือปลดแล้วจะจะสามารถทำให้เราไปที่อื่นได้ โอเค เหมือนเป็น ตัวล็อก
The Arsenal War Room should be nearby.
เรียบร้อย
Your new clearance level will get you in.
อ่า เหมือนไปแฮ็กเอาคีย์การ์ดเข้ามานะเมื่อกี้ ประมาณนั้นประมาณนั้น โอเค โอ้ย มีต่อหรือเปล่าครับทุกคน ปะ คือผม ผมไม่ได้กากนะ ผมสัญญา ผมแค่ยิงไม่โดน เราอยู่ใน tutorial อยู่นะ ยังไม่ได้เข้า gameplay มันเลย แล้ว map gameplay มันจะกว้างแค่ไหนวะเนี่ย แค่กูคิดกูก็โหลดนานแล้ว Unlock the bunker door ครับ ด้านล่าง แล้วข้างนอกมีของเปล่าวะ เช็คก่อน เหมือนจะเร็วขึ้นนะ มันก็คือคือเดิมเลยเนี่ย ลงไปข้างล่างครับ เกมนี้เหมือนน่าจะต้องเป็นเกม multiplayer แน่นอน ดูจากที่มีหลอดเลือดขึ้นสายล่างขนาดนี้ มันแน่นอนอยู่แล้ว เปิดเลย
There's a jammer blocking a secure channel to the war room.
มี jammer มันล็อก อยู่
Uh, uh, look for the source. It might need a hard restart.
โอเค ไปหาต้นทางมันนะครับ ต้นทาง โอเค โบะอุ้ย โทษ เฮ้ย มันมีกระตุกกระตุกอะอ๋อนั่นนั่นนั่น เออเออโอ้ยผมแม่งโดน Requiem ป่าวะ เหมือนผมไม่ถึงความจริงสักทีอะ นี่ไง เปิดเลย
Look at you! I mean, I can't see you, but my system can.
อ่า เห็นแล้ว
I'm Mesh, by the way. I coordinate the potluck.
ฉันชื่อ Mesh โอเค
We're like an end of times club.
อื ม
All you gotta do to join is survive. Oh, hold up. We're still on the clock. Gotta block that trace.
Find a way to rebirth ครับ
Go outside and see if there's an antenna.
ไปหาดาวเทียม โอเค ไป เกมมันดูสนุกนะ แต่ตอนนี้ผมยังแบบรู้สึก ยังยังต้องดูตัวนี้เลยก่อนครับ สนใจอุ้ยอุ้ยเอ้ยมีเกาะ มีเกาะ มีการใส่เกาะ เรียบร้อย อยากใส่เกาะบ้างอ่ะ นายไปหาเกาะมาจากไหนสัญลักษณ์การยิงก็เท่นะ โอ้ยฮิวตัวเองด้วย เท่จัด กดเลย
I knew it! Oh, great work!
ไป search farmhouse โอเค
Rebirth trace blocked. Within the perimeter of the arsenal, anyway.
ทางนี้ครับ
Now, before you call dibs, you...
เข้าไปไงวะเนี่ย อือฮึเฮ้ย ระบบการปีนป่ายค่อนข้างจริงแจ๋ว เฮ้ย eliminated อุ้ย อุ้ยเกราะนี่ไง ได้มาแล้วครับ แล้วก็ paper seed โอเค เนี่ยเราใส่เกราะแล้ว ใส่ยังวะ repair armor
Oh, these bodkin shit biscuits are a menace to regular folk just trying to stay alive.
เรียบร้อย ซ่อมเกราะ
Colton County will be better off with a few less of them.
โอเค มีระบบเกราะครับ เฮ้ย เลิกดึงกูกลับไปได้ละ โอเค เฮ้ย ยังอีก เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่อง กู กูจะ ตอนแรกอยากไปชิวๆ แต่เหมือนจะชิวไม่ได้ โอเค ซ่อมเกราะครับ เท่เหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย ซ่อมเกราะอะกระสุนกระสุนผมจะโคตรเยอะเลยวะห้าร้อยกว่านัดอะยิงให้หมดยังไงกันเนี่ย ว่าผมไม่เก็บแล้วดีกว่า มันเยอะไปละ มันจะเต็มกระเป๋า
Oh, well now. You seem capable in a pinch.
โอ้
And ain't we always in a pinch these days?
ต้องไปเปิดไอ้นี่ครับ ไอ้ข้างหน้าเราเนี่ย
The potluck has its own dropships, and we're pretty generous with rides for those who do right by us.
มันบอกว่าเป็น airdrop dropship นี่หว่า ไม่ใช่ airdrop อ่ะ extension
I can also connect you with the local faction leaders.
อุ้ยออกเหรอ เหมือนเข้ามารูแล้วออกงี้ ป่ะ
And yeah,
ยิงเล่นก่อนเลย
I might know a thing or two about T A R.
โอ้ย
Sound gravy? There's a dropship beacon nearby. Mosey on over and activate it so we can add you to our routes.
ว้า ว ผมกดอัดอยู่หรือเปล่าวะ
When you're out in the wild,
นั่งเล่นคนเดียวปะเนี่ย อ๋อยังยังอัดอยู่โอ
activating the beacon will...
เค
Welcome to Colton County.
อ่า Welcome to Clonton County ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ โอ้โห อุตส่าห์ขับยานมารับ นี่ไงการออก แล้วก็ออกไป เรียบร้อย
Reborn, if you're reading me,
รีบอลถ้าได้ยิน
back. Let's finish the fight.
เราคือรีบอลหรือเปล่าวะ เนี่ยไอเนี่ยที่มันอยู่ใน trailer เนี่ยเนี่ย
Every time I close my eyes,
ที่ช่วงที่ปิด ตา
demons come.
ปีศาจโผล่มาเสมอ
I'm back in the shit.
เฮ้ย มันคืออะไรของเพื่อนนะ
Stay behind the gate!
อยู่หลังประตูไว้ ทุกคนใจเย็น
Stay behind the gate!
อยู่หลังประตูไว้
User warning. Engaging override in three,
โอ้ย
two, one.
มันยิงเอง
I know some of you are right there with
มันรู้พวกนายบางคนอยู่ นั่น
I made a promise then, and unlike Rebirth, I intend to keep it.
ฉันสัญญาไปแล้ว ว่าฉันเหมือนรีเบิร์ต ไม่มีใครอยากยิงอ่ะ อืม เออปลดหุ่น
The time has come to finish what we started.
ยอมใส่อีกรอบอ่ะ
Rebirth is here.
Rebirth มาแล้ว
Their towers are coming back online.
เออตึกของพวกนายมันกลับมาออนไลน์ reborn dot exe
I call on you now, brothers and sisters.
โอ้โดนเรียกหานี่ หว่า
Let's fight them together.
มาสู้กันไปด้วยกัน
War is coming to Colton County.
แล้วเสาเปิดเอาเสามันคือมันเสามันเหมือนควบคุมพวกพวกไอ้นี่เหรอหรืออะไรวะกูยังไม่เข้าใจเลย เรียบร้อยได้ตังค์มาห้าพันครับอ๋อมีอย่างนี้ด้วย โอเค ก็อินเหรอ อ่ากระเป๋าโอเค เราอยู่หน้านี้แล้วเหมือนจะเป็นหน้าหลักทำไมมันเหมือนแนวนี่เหมือนกันนะ พวก arena เหรอแนว arena เหรอ เปลี่ยนชุดได้ครับอันนี้จะไปทางสายนี่สายต่างๆอันนี้ Coyote หรือ E อันนี้สายแบบไอ้นี่นี่หว่าทุกทุกด้านเลยอันนี้จะไปเน้นที่แบบ primary ปืนหลักเน้นปืนหลักผมเอาอันนี้แล้วกันผมชอบว่ะเท่ดีอะ หมี ไปเลย อืม ตัวใหญ่ โอเคพร้อมแล้วอ่าผมไปลองเช็คนี่สิถ้าเกิดว่าอันนี้มันอันนี้คือกระเป๋าเราเราไปเก็บในกล่องได้ไหม นี่ไงกล่องเราครับเหมือนจะเป็นเกมแนว Loot and Extract แน่เลยว่ะผมว่านะเราแต่งปืนได้ไหมนี่ไง Modify ครับอ่า จัดไปนะเราอะ scope scope ใส่ได้ไหมไม่ได้ครับใส่อะไรไม่ได้เลยโอเคใส่ได้เหมือนจะใส่ได้แค่อย่างเดียวไม่เป็นไรไป deploy ครับลองเล่นดู ไม่น่า โอ้โหไปงั้นเดี๋ยวเราลองลงนี้แล้วกันครับ นี่โอ้โหลงคนเดียวด้วยนะคือน่าจะไม่มีเพื่อนนะครับด่านเกมนี้หรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะลงไปกับเพื่อนหรือไม่ก็ไปเจอเพื่อนแล้วก็ไปขอตีเพราะผมว่ามันเกมแนว extract and loot loot and extract เออคือคือเข้าไปเก็บของงับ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 ลงเว dark zone แล้วก็ออกขายของตรงตลาดอุ้ยเสียงฮอมาแล้วครับอุ้ยมาจริงใครครับเนี่ยอุ้ยแล้วเขาตี้ฟุตตี้ด้วยกันทำไมทุกคนใส่ชุดนี้หมดเลยวะหรือว่าทุกคนต่างชอบแบบพอเราอุ้ยแล้วมาแล้วครับอุ้ยเท่จัดอืม brother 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 and brother ผมลืมเปิดเสียงเขาว่ะ <sighs> Let's go ทำไม <laughs> มันค้างกันนะเฮ้ยอื อ
Reborn, this is your pilot. You're gonna need resources and supplies to get by out here. My last flyover of this location, I saw a few promising stash spots. Investigate the area.
Position will be compromised in twenty minutes.
เฮ้ยทุกคนเหมือนจ่านะโอเคตกใจหมดเหมือนแมปจะโหลดอยู่ทันทีที่เราเข้ามานะครับแล้วทำให้เกมนั้นเอ่อเกิดอาการค้างกันเองอุ้ยกว้างเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องเลยเนี่ยคือเหมือน quest เราจะอยู่ตรงนี้ครับใช่ปะ quest เราอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมไม่ได้ใส่เกราะมาเหรอนี่ผมไม่ได้ใส่เกราะมาจริงด้วยว่ะทุกคนเหมือนจะเอาเรื่องเหมือนจะเล่นโหมด hard ซะแล้วเนี่ย quest เราอยู่นี่ครับเดี๋ยวไปลองดูอะไรวะเฮ้ยเฮียอะไรวะฮะอ่า
Nice. Time to get the hell out. Plenty of folks will fight you for that haul.
โอเคโอเคเราได้ของมาแล้วครับทีนี้เราต้องไปหาทางออกก่อนโอ้โหผมกดอะไรไม่ก็ค้างว่ะสุดยอดเลยโอเค extraction น่าอยู่ตรงนี้ครับใช่ไหมมันคือ extract ใช่ไหมอ่าใช่จริงด้วยครับผมไปเดินไปแล้วกันเพื่อนออกไปแล้วด้วยหนึ่งอืมต้มต้มต้มโอ้โหผมกดแม่งค้างรัวๆเลยโอ้โหผมว่าเครื่องผมแรงอะนะแม่งแบบค้างรัวๆเลยวะโอ้โหยังค้างอยู่ครับทุกคนมันอาจจะยัง optimize ได้ไม่ดีแหละโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เสียงส้นตึกอะไรวะ นี่ไง เจอเจอโจทย์หรือเปล่า อืม ออกกันดีกว่าเพื่อน Let's go ไป เผื่อมันมานะ
Good lord, that's some bad weather. It's your money coming in.
Dropship en route. Stay alive till I get there. If you go down, we'll find a way to get you out. But just this once.
โอ เค โอ้ยเยอะ อืม เหมือนเพื่อนจะใช้ปืนเดียวกับเราด้วยนะ ไปเพื่อนขึ้นครับ อ๋อ เรียบร้อย นี่ โอ้ย อีกคนนึงไปไหนวะ นี่ครับ อ๋อ แล้วก็ quest ผ่าน เงินที่ทำได้ อ่าฮะ เรียบร้อยเสร็จ แล้วก็จะได้ปืน craft ของได้ครับ craft หุ่น โอเค ก็เชิงประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวผมว่าผมลองเล่นอีกสักตาแล้วกัน เอาแบบรวดเร็วเลย เดี๋ยวผมแต่งปืนแป๊บนึงทุกคน โอเคอะ ไปเลยครับ deploy ไม่ต้องใส่ตี้ครับ รอบนี้เราไปคนเดียว อืม โคตรเข้มอ่ะ มาคนเดียวด้วย <sighs> เหงาเลย มาจ้ะ อืม โอเค ลงมาก็ เจอของ
Reborn, this is your pilot again. Haven't been able to set down around here in a while. There's gotta be some good stuff tucked away in the area.
ด้านหน้าเหมือนจะมีตีด้วยนะ หรือไม่ก็คน หรือไม่ก็บอท ปืนโคตรดีด โอเค เหมือนเราจะด้านหน้าน่าจะมี Rebirth Station ลองไปดูดีกว่า อันนี้คือรถเหรอ ฮะ มีเรียกรถด้วยโอ้ my god ลองไปตรงนี้ดีกว่าวะ ว้าว ว้าว เอาเรื่องจัดรถอะ อันนี้คืออะไรครับ อ๋อ resupply แล้ว พวกจุดออกพวกอะไรมันจะดูยังไงวะ นี่ปะจุดออก ผมว่านี่แน่เลย หรือไม่ก็นี่ครับ นี่ไง ผมว่าเนี่ย จุดออกโทษ อืม
Copy that. Extraction inbound.
Dropship incoming. Good work out there. Be sure to check in with Mesh and let her know our little foray went well.
อือฮึ เฮ้ย มันจะเจอคนนะ ขึ้นสิครับ เราขึ้นแล้วก็ต้องรอปิดอีกด้วยนะ อืม เรียบร้อย อือฮึก็ประมาณนี้มั้งผมว่าเกมนี้ อาจจะผมจะมาลองเล่นเพิ่มเติมนะครับจากตอนนี้แต่ว่าผมว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเกมน่าจะเป็นเกมอะไร แล้วก็ช่วงนี้ผมติดงานบ่อยมากเลย ก็เลยค่อนข้างจะเอ่อวุ่นๆนะครับ ไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรเลย เออเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไร เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม